สวัสดีค่ะ วันนี้ใหม่นะคะก็จะพามาดูโครงการของพฤกษานะคะ ติดถนนใหญ่อีกหนึ่งโครงการนะคะ ชื่อว่าพฤกษาสุขุมวิทนะคะ แพร่กษานะคะ ก็จะเป็นโครงการพฤกษา104นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านหน้าโครงการนะคะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านนะคะที่อยู่ด้านในกันนะคะ